สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
วันนี้ก็มาอยู่กับ เพจเจด้าบ้ารีวิว
แล้วคุณเป็นใครครับ
เอ่อเพื่อนที่โรงเรียนของเจด้าชื่อว่าบุ้งครับผมตบมือได้เลย แล้วที่เราแล้วที่เราหอบหอบกันมานี่เพราะว่าเราวิ่งไปซื้อกีซาลีนอยู่นู่นแล้วกลับมา
แล้วมัน
ถ่ายรอบหนึ่ง เอาวันนี้เราจะมาทำสลามอย่างที่หนึ่งมี น้ำลิ้นจี่เฮ้ยไม่ใช่ หนึ่งครับกีซาลีนสองน้ำยาล้างมือสามกาวสี่สีผสมอาหาร
มี เก่า
แล้วก็ห้าถ้วยนะครับผม
อ่าไม่ใช่ตะเกียบเหรอครับ
ซึ่ง เออห้าตะเกียบแล้วหกถ้วยครับพอเราได้กาวมาแบบนี้คือเราถ่ายนี่รอบที่สามนะ รอบที่หนึ่งกาวย้อยนานเกินไปรอบที่สองกีซาลีนหมดรอบที่สามนี่ทางนี้ แล้วใส่กีซาลีนไปสองฝานะครับผม ว้าย้อย หนึ่งฝา
อาจจะใส่เพิ่มนะเพราะว่าใส่ไปเรื่อยๆอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะ
สองฝา
คนนะคะผม
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลอะหมดเลยมีกระดาษเช็ดชู่ไหมเอ่ย
อ้าว คนคนก่อนนะครับผม เอ้า
อ่ะมาเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็คน ปกติเจด้าบ้ารีวิวนี่มีแต่รีวิวอาหารใช่ไหมวันนี้มาโชว์การทำสลาม เหตุผลที่ว่า
คนนานไหม
ไม่รู้ว่า ทำ
จนกว่ามันจะเป็นก้อน
ครั้งที่สอง
เสร็จแล้ว
อ๋อทางโน้นได้แล้วอ่าอ่าทางนี้กำลังได้
แล้วทำไมยังไงถึงเรียกว่าได้
มันก็มันไม่ติดมือแล้วอ่ะ
อ๋อถ้ากาวไม่ติดมือคนคนแล้วกาวไม่ติด
กาวมันมันมันเป็น
ไหนแบบไหนลูก
มันแบบมันมัน
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าได้แล้ว
ของเขามันยังติดมืออยู่
อ้าวลองจับสิ
อ่ะ
คือกีซาลีนจะทำให้กาวจับตัว
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
อ้าว
เพราะว่าเราเอาความรู้มาจากครูนะครับผม
อ้าวรู้ได้ไง
แล้วคือมันกินตะเกียบผมอย่างนี้แล้วผมจะเอายังไงเนี่ย โอ้โหนี่เป็นสายไหมนะครับที่เราได้กินไม่ใช่ เฮ้ยจะได้อย่างนี้ได้หรอ
ยัง
แล้วคนแบบบ้าเลย ยาวมามามา
ถ้ามันไม่จับตัวก็ใส่กีซาลีน
อืม
โอ้โหแป๊บเดียวใช้กิซาลีนเกือบหมดขวด
ใช่ไงเป็นเหตุผลที่เมื่อกี้กีซาลีนเกือบหมดขวด ที่เราถ่ายกันได้มาสามรอบ
รุ่งอีกแล้ว รุ่งอีกแล้วเมื่อกี้
เสร็จแล้วพอมันเริ่มเป็นสลาม
เมื่อกี้ยังไม่ได้กระดาษเช็ดชู่แต่คราวนี้ได้กระดาษเช็ดชู่มาแล้วเราก็เช็ดตรงนี้แล้วเราก็จะทำให้มันดู
รอบุ้งก่อน
กีซาดีกีซาลี
กิซาดีน
กีซาลีนกีซาลีนบอแลกนะครับเป็นสารที่ใส่ในลูกชิ้นนะ
ฮะ
ถ้าคนอื่นๆที่กินลูกชิ้นก็แสดงว่าเออคุณได้กินกินสแลนเฮ้ยกินสลีน กินสลีนบอแลกนะครับผมว่ามันทำให้เด้งดึงดึงเป็นพุดดิ้งเลย อันนี้เขาใส่เยอะไปป่ะวะ
น่าจะเยอะไป
เทได้ไหม
เอามาเทอะไรตรงนี้
แดงนอกนะ
อ่ะได้ทำต่อเลยลูก
ตอนนี้รายการเราก็เหลือคนเดียวนะคะ เอา ต่อไปใส่ มาอ่านว่าอะไรอะ คิเลอิคิเลอิ
ไอ้กิสลิน
อ่านว่าคิริคิริอ่ะ แล้วก็ ตอนนี้กาวติดมือมากเลย
อย่างนี้ได้ยังวะ
ใส่ลงไปเลย เท่าไหร่ก็ได้
เท่าที่ต้องการเลยปะ อันนี้ได้ยังวะ
ได้ อ้าวจับดูสีติดมือไหมคะคุณเธอ
ไม่ติด แต่เป็นน้ำ
อ้าวเป็นน้ำ
ดูดูดู
ทำไมเป็นน้ำอ่ะ
กใส่กินสลีนเยอะไปนะสิทีนี้เราใส่อันนี้ใช่ไหมได้
อืม พอพอ
เราใส่เยอะๆครับเพราะว่ามันจะได้หอมๆครับ
ไม่ เป็นการ
เสร็จแล้วก็คนใช่ไหม
ใช้สบู่
คนใช่ไหม อืมอืม
ของปุ๊กมันมีแต่นี่
อืม
มี
เข้ากันมาก
ขอไปล้างมือก่อน
มันเข้ากันลงตัวมากดูดูดู ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมกำลังคิดถึงสายไหม เพราะผมก็คิดถึงสายไหมเหมือนกัน ไม่อยากกินสายไหมเนี่ยตอนนี้ เจด้าไปซื้อสายไหมหน้าบ้านให้หน่อย
ไม่มี
ดูดูดู เอา แล้วทีนี้เราก็จะเอาฟองที่เหลือออกมา
เล่นอะไรนะบุ๊ก
เละตุ้มเป๊ะ เพื่อ ก็ด้าบอกแล้วว่าอย่าใส่เยอะ อ่ะต่อเลยลูก
บอกไปแล้วว่าอย่าใส่เยอะ นี่แหละใส่แบบ เพราะด้าใส่เยอะเนี่ยอันนี้คือเยอะแล้ว แต่บุ้งเยอะกว่า ถ้า เราใส่อะไรเยอะเกินไปเราก็ต้องใส่อีกอย่างหนึ่งเพิ่ม
คุณเธอ
เดี๋ยวเรา อะไร
ไม่ได้เลยอ่ะคุณเธอ
คุณเธอใส่กีซาลีนเอ๊ะไม่ใช่กีซาลีนคิเลอิคิเลอิเยอะ
คิดเลยอีก
อุ๊ย ได้อยู่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สีนะคะตอนนี้สลามติดมือค่ะ แล้วใส่เป็นสีฟ้า
เจถ้าเราได้มาเป็นแบบนี้เราทำไง
แล้วแต่เลยค่ะ
เราใส่ฟ้าผสมแดงนะครับผมเขย่าด้วยเผื่อมันจะเป็นสี
แล้วมันจะเป็นสีอะไรคะ
สี ไม่ใช่ไม่ใช่
จะใส่สีอะไรบ้าง
สีฟ้า
เอ้า
โอ้ โอ้ย
มันบลื้มลง
เป็นคนที่ใช้ทุกทุกอย่างได้เปลืองที่สุดแล้ว
แล้วมันจะไม่เป็นสลามนะคอยดูของของของบุ้งอะ
แล้วก็เอาขึ้นมาอย่างนี้
ดู
เราเลย
เดี๋ยวมาดูผลงานของสองคนนี้
มันน้ำซีซี
คนไหนจะเป็นสลาม
ระวังโดน
คนไหนจะเป็นอะไร
ระวังโดน
คือได้ว่าตัวเองใส่ ไอ้นี่เยอะมากเลยสีผสมอาหาร
ไม่เป็นไร
แต่บุ้งเยอะกว่า
ขอถ้วย ขอถ้วยเลยขอถ้วย
มันคือของบุ้งตอนนี้ได้รู้สึกเหมือนอะไรไหม
ไม่มันแตกที่ต้องเอาสองอันนะ
เอา
ของของบุ้งที่ราดูรู้สึกเหมือนอะไรไหม
เอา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 นี่เลย ให้เอา
บูฮาวาย
ไปกันใหญ่ละ
เออ
ตายตายตาย
นึกว่ามันจะบรึ้มมันจะค่อยๆบรึ้มแต่นี่มันบรึ้มเลย
บุ้งเอ้
โอ้ยตายตายลุกลุกลุกมาล้างมืออย่า
ย
เดินอ้อมไป
ไหนโชว์ของบุ้ง
แค่ดูก็แบบ
เอาของได้จะเสร็จยังลูกจะสบายสองแล้ว
ขอใส่อันนี้เพิ่มนิดนึง ใส่คิริคิริอีกเพิ่มนิดนึงนะคะเพื่อความนุ่ม มีของด้า เปรียบเทียบไหม
อย่าไปดูของนายบุ้งอะเปรียบเทียบกันสองคนแล้วมัน
อ่ะบุ้งล้างด้วยคิเลอีคิเลอี วันนี้บุ้งมือฟ้าไปเรียน ของเราได้แล้ว ยังไม่ได้ เฮ้ยใส่กิสลีนเพิ่มอ่ะ มันต้องใส่เพิ่มจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่า
ช่วยทำต่อของมุ้งด้วย
โอเค จะทำให้มันสามารถประสบความสำเร็จได้ โอเคเสร็จแล้วบุ๊กบอกว่าให้ทำต่อของบุ๊กด้วย
ทำของได้ให้เสร็จก่อน
ของเราเสร็จแล้ว
ของได้เสร็จแล้วจะได้จบรายการเลย
นี่ค่ะ
ไหนเอาเอาขึ้นมาดูซิ โอ้นี่ตกลงเป็นสลามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอามา
แต่เดี๋ยวเราจะมาแก้ของของบุ้งให้นะคะ มันจะแก้ยังไงให้สำเร็จเนี่ย มันฟองฟอดเลยอ่ะ
เอากระดาษเช็ดชู่เช็ดนะบุ๊กเอากระดาษเช็ดชู่เช็ดเอามา
สงสัยจะไม่สำเร็จ
ของบูมใช่ไหม
อืมไป bye bye มาสองคนมา bye bye
บ๊ายบาย
พอแล้ว
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า